สวัสดีค่ะวันนี้มีของเล่นใหม่มาให้โมฮยองนั่นก็คือนี่ค่ะ
อะไรโม่ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ โม่เขา
โมไม่ต้องอิจฉาน้องเลย
ไม่ใช่ หนูโตแล้วหนูไม่เล่น
หนูโตแล้วโม
คือเขาบอกว่าโมฮยองอ่ะ ที่ฟาร์มเขาบอกว่าเขาชอบตุ๊กตาแล้วแม่เผอิญแบบเวลาเราพูดอะไรอ่ะ Facebook มันจะรู้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มันจะขึ้นโฆษณานั้นมา เมื่อครูเนาะแล้วเขาก็ขึ้นโฆษณาตุ๊กตาให้หมากัดขัดฟันหมาจะได้แบบ
จะกัดอีกแล้วเหรอคะ
เป็นการขัดพวกคราบหินปูน
ฮะตุ๊กตาเนี่ยเหรอขัดฟัน
ใช่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเหมือนให้หมากัดแบบมันจะเป็น texture แบบเนี้ยมีเชือกมีอะไรแล้วแม่ก็แบบว่าอุ๊ยตัวใหญ่ไหมดูไม่รู้เพราะเขาก็จะถ่ายรูปชึกไปอย่างเงี้ยเราก็จะไม่รู้ว่ามันตัวเท่าไหนใช่ไหมเสร็จแล้วแม่ก็เลยไปถามเขาว่าหมาเล็กหมาเล็กแบบเล็กนิดเดียวเลยอย่างเงี้ย3
อ๋อ
เดือนใช้ได้ไหมบอกว่าได้แล้วก็นึกว่าตัวเท่านี้ให้โมฮยอง
มาใหญ่กว่าโมยองอีก
งับงับงับตัวสักเท่านี้
แต่กดมาเนี่ยตัวเท่าโมฮยอง
ตัวเท่าโมฮยอง อีป้อมบอกตัวเท่าโมฮยองเลย
แล้วไปซื้อมาตั้งหนึ่งตัวเนี่ยขโมยไม่ไปเผื่อโมโม่เลยเหรอ
เขาโตแล้วเขาไม่เล่นแล้ว
เหรอ
หมาโตเขาจะไม่เล่นอะไรพวกนี้ค่ะ
เขาไม่เล่นแล้วเนี่ยก็เลยขอมอบให้โมฮยองนะคะที่เขาจะเล่นมาเอาวางอ่ะโมมานี่ก่อนอันนี้ของน้องนะ
โมอย่าฉาน้องนะ
หนูโตแล้วหนูไม่เล่นหรอกนี่เดี๋ยววันหลังแม่มีให้หนูอีกแม่มีอย่างอื่นให้หนู
ที่ไม่ใช่ของเล่นพวกนี้
โมฮยองชอบไหม งับซะงับ ฝึกฟัน ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขางับไหมแทะไหม
เหมือน งับค่ะงับงับแต่เหมือนปากเล็กอะ
ดูสิตัวเท่ากันเลยอ่ะ
กัดใจเลยกัดใจเลยกัดใจเลย
ใส่หัวใจหัวเดี๋ยวนี้โมฮยองมีเสียงนะแบบว่าเห่าแล้วก็ร้องเมื่อเช้าแม่ออกมาแต่เช้าร้องจะออกอิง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 อย่างเงี้ย รู้ป่ะ แล้วก็
กัดไม่ปล่อยเลยกัดไม่ปล่อยเลย
ถ้าเกิดว่า
ไม่กัดตัวลอยเลยตัวลอย
ถ้าจิไอ้ถ้าโม่นะมาอยู่ใกล้ๆกรงเขาอ่ะเขาเห่าเลยอ่ะ
เขาเห่า
ยังน้อย
เหมือนผมเขาตกลงมาปกตาใช่ไหม
ใช่ใช่
ต้องหวีขึ้นไปในแคมบนเอาหวีมาหวี
หวีแล้วมันก็หล่นอีกแม่หวีแล้วมันก็หล่นตั้งแต่วันนี้ฮะ
ไดสิเอา ไดมาเป่า
วันนี้พิมพ์ทาแป้งที่หัวให้เขา
ฮะ
พิมพ์บอกว่าเขาเหม็น
เพื่อ
<laughs> แล้วพิมพ์ก็ทาแป้งเนี่ยป้าเห็นไหมล่ะหัวเขายังขาวๆอยู่เลยเนี่ย
เมน
เหรอ
แล้วผมมันก็เลยแบะออกมาอย่างนี้เลยอ่ะ
นี่มีเสียงมีเสียงมีเสียง พยายามมีเสียงดิ้นไหมคะ เนี่ย
ไม่มี
เนี่ย
นี่ เมื่อกี้ค่ะ
โมไปไหนอะลูก โมไปไหนมานี่อะยังยังยังอะยังยังยังอะยังยังยังเอามานี่เร็วยัง
มึน
ยัง
อ๋อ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 
ไปขาป้าแล้วไม่กลับมาก่อน เนี่ยยิ่งป้าทำอย่างเงี้ยเขาจะยิ่งนึกว่าป้าเล่นด้วยเขาจะยิ่งงับขาป้ารู้ป่ะอ่ะตั้งนี้
ตั้งนี้
อยองนี่ไงแบบเนี้ยแบบเนี้ยให้ใส่ไปเจมาเขาจะนึกว่าเล่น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 กับเขาเล่นกับเขาอะจุกจุกจุกอะยอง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 
ไม่ ยัง
อ่ะเรื่องมันหน้าตรงนู้นเร็วอันนี้นี่นี่เร็ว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  คือตอนนี้เรามีปัญหา
ทำไมคะโมฮยองปากเหม็น
โมฮยองเหม็นปากมันเหม็นตรงบริเวณเนี้ย
เดี๋ยวจะหน้าเหม็นมาก
เหม็นเหม็นอับอับอ่ะไม่รู้ทำไมตัวอื่น
น้ำลายหมาเด็กหรือเปล่าคะ
ไม่ตัวอื่นนะทั้งโมทั้งจิทั้งโมเน่ก็ไม่เป็นนะแต่โมฮยองเหม็นมาก
นี่น้ำลายเขาเหม็นมาก เอ้ยโมจิเคลียร์หัวน้อง
ไม่รู้เป็นอะไรอ่ะใครรู้บ้างมันเหม็นอับอับวันนี้ก็เลยให้พิมพ์ล้างก็ยังไม่หายแต่ครั้งแรกอาบมาหายนะ
ไม่หาย ยัง ครั้งแรกเอามาหายแล้ว
ไม่
แต่ครั้งเนี้
เสร็จแล้วก็
ดีสิ
ยหรือพิมพ์อาบไม่ดี
ไม่คราวนี้ตอนแรกคือเด็กจิ๋วอาบใช่ไหมคะแล้วเสร็จแล้วอ่ะอีป้อมบอกว่ายังไม่เกลี้ยงอีป้อมก็เลยไปอาบให้
มานี่ลูก โอ้ยแท้อะไรอ่ะลูก
อีป้อมก็เลยไปอาบให้กลายเป็นว่าอาบ4 รอบ
จริงเหรอมันเหม็นนะไม่รู้ทำไมอ่ะ
โมฮยองเขาจะเล่นอย่างอื่นแล้วค่ะ
ยองมานี่สิยอง แม่ดมสิ อ่ะ
อีไก่บอกเป็นที่เท้า
เท้าไม่เหม็น เหม็นปากเหม็นปากมาก เนี่ยแล้วแต่ว่าตอนนี้แม่สั่งซื้อน้ำยาบ้วนปากไม่ใช่มันเขาบอกว่าเอาไปให้ผสมน้ำให้หมากินอ่ะแล้วมันจะแบบลดพวกกลิ่นปากแบบแบคทีเรียหรือว่าพวกคราบหินปูนในปากหมานะ
นะ
ยังไม่มาส่งเลยเดี๋ยวรอก่อนแล้วเดี๋ยวจะรีวิวว่าได้ผลหรือเปล่านะคะ
ยังไม่มาส่งยังไม่มาส่ง
แต่พวกนี้มันไม่เหม็นนี่ไหนโน่มาหาแม่ดี โม่ไม่เห็นจะเหม็นเลยขนาดโม่เป็นหมาโตไม่เหม็นอะไรเลยเนี่ยหอม ยองเหม็นมากเลยยองอ่ะ ไม่ใช่ของหนูโม่อันนี้เป็นตุ๊กตาพี่ลิงนะนี่หน้าตามันเป็นลิงเห็นไหมเหมือนไหมป้าดูออกไหม
ใช่ค่ะไม่เหมือนลิงเท่าไหร่
อ่ะอย่างนี้อย่างนี้ก็ได้อ่ะ
ไม่เหมือนเมื่อกี้เหมือนกว่า
ไม่เหมือน
อย่างนี้
เหมือนลิงว่ะ
อ่ะ ลิงเนี่ยนะคะอันเนี้ยราคา190 บาทแม่ซื้อจากในเว็บก็คือมันขึ้น Facebook มันขึ้นโฆษณามาแหละแล้วเขาไปดูปรากฏว่ามีแบบเยอะมากมีเป็นกระต่ายเป็นช้างเป็นช้างม้าวัวควายลิงหมีอะไรแบบมีทุกสัตว์อ่ะแล้วก็มันจะมีหลายรูปอันนี้เป็นตัวใช่ป่ะบางอันก็เป็นหมาก็มีเป็นวงแล้วมีเป็นเชือกถักหัวท้ายมีตรงนี้ห่วงมีหลายแบบเลือกกี่แบบ
มีหมาไหมคะ
อ้าวไม่ขมูลเลือกเป็นลิงมาครับ
มันน่ารักและเห็นสีมันเหมือนโมยอง
มันก็แยกไม่ออกสิว่าตุ๊กตาหรือว่า
จริง
นั่น
หมา
เหรอตอนแรกจะเอาช้างแล้วแต่แบบช้างเหรอลิงน่ารักกว่า
สิคะ
ก็เลยเอาลิง
จริงๆแต่ว่ามันไม่ค่อยเหมือนลิงเท่าไหร่นะคะ
ช้างสีฟ้า ไม่เราช้างมันไม่มีเชือกแบบนี้ก็เลยเอาแบบที่มีเชือกด้วย
แต่จริงมันมีบ๊ายบายลืม subscribe กดไลค์กดแชร์บ๊ายบายบ๊ายบา
บ๊ายบาย อ่ะโมเข้าบ้านไปละ
ย จุ๊บจุ๊บ